กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ Nicolo Barella ครับ ตัวกองกลางเพื่อขับเคลื่อนของอินเตอร์มิลานตัวนี้ครับ เราจะมาทดสอบกันว่าเขาจะขับเคลื่อนได้จริงไหม แล้วมันเล่นยากขนาดไหน เนื่องจากทางด้านของ skill move มาแค่ 3 ดาวเท่านั้น แต่ว่าเรื่องของการเล่นป้องกัน การเคลื่อนที่การครองบอล แล้วก็การส่งบอลเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมในค่าพลังนะครับ เท้ามาให้4/5และ stamina มาแบบเต็มเปี่ยม 5 ดาว work rate เป็น high high เหมาะกับการเล่น box to box เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ มี Dive into Tackle ในสกิลติดตัวมาด้วย เดี๋ยวไปดูกันทั้ง 2 โหมดเช่นเคยครับสำหรับบาเลล่า
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
มาดูกันที่โหมด Head to Head ก่อนนะครับ ผมเล่น 4-3-3 Holding เหมือนเดิม แล้วก็เล่นบาเลล่าอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เจอกับทางด้านของ 4-4-1-1 โหตัวโคตรฟูลเลยฝั่งตรงข้ามให้ตายเถอะนะครับ ตัวใหม่เต็มทีมเลยกับ TOTS ครับ ถ้าใครเพิ่งจะมาเล่นใหม่เป็นน้องใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยว่าตอนนี้ต้องเล่นกิจกรรม TOTS ให้ดีเลยทีเดียว เพราะตัวมันโกงมากๆนะครับหลายๆตัว แล้วก็ไม่ได้แบบหาจากไหนได้ยากขนาดนั้นนะครับ บาเลล่าก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกลางสนามจนถึงในกรอบเขตโทษแบบนี้นี่ครับ ถ้าสมมติว่าครองบอลอยู่ฝั่งโซนขวานะครับ บาเลล่าเองก็จะเป็นตัวหนึ่งที่วิ่งสอดเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงได้ดีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมก็จำเป็นที่จะต้องใช้การบังคับที่ยากกว่าตัวอื่นๆเล็กน้อย เพราะว่าตัวเขา skill move แค่ 3 ดาว อาจจะต้องไปใช้ Open Up Fake Shot แทนในระยะประชิด เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยใช้ Step Over หรือว่าสับตอกเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันช้านะมันใช้สับได้นะครับ Step Over เนี่ยใช้ได้แต่ว่ามันช้า กลับกลายเป็นว่าถ้าคุณเลี้ยงบอลธรรมดา และกดวิ่งธรรมดาจะเร็วกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นในเรื่องของเกมรับก็ลงไปช่วยเล่นเกมรับได้ดีนะครับ แล้วก็สวนกลับขึ้นมาได้ แบบนี้ทำให้เรามีโอกาสได้ทำประตูมากขึ้นเหมือนกัน แต่คำถามคือมันคุ้มค่ากับการแลกแต้มมาเล่นไหม หรือมันเล่นง่ายเล่นยากขนาดไหน ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นยากนะครับ เพราะว่าตัวบาเลล่าเองเนี่ยหนึ่งคือสรีระค่อนข้างเล็กนะครับ ไม่ได้แบบตอบโจทย์กับการเข้าปะทะขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเรามองกันที่ตัว meta จริง ๆ แล้วเนี่ย อย่างฝั่งตรงข้ามเป็นลุกุลิตใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นบ้างในบางจังหวะที่ คือพอเวลามันเทียบกันนะครับ แล้วมันชนกันเนี่ย อย่างแฟรงค์ไลกาดลุคกุลลิตเนี่ย เราไม่สามารถเอาบาเรล่าไปสู้ได้เลยนะครับ ความใหญ่ความหนาของฝั่งตรงข้ามมันเทียบกันไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นการ ถ้าเล่นบาเรล่าท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าการจับบอลเขาใช่ไหมครับ จับเสร็จแล้วคุณจะต้องวิ่งวิ่งหนีไป วิ่งหนีหรือว่าจ่ายบอลจังหวะแรกแบบนี้ครับเนี่ยครับ เขาเป็นตัวที่จ่ายบอลดีเหมือนกันนะครับ ไม่แย่เลย แต่ว่าบอลทะลุช่องอะไรพวกนี้ก็อาจจะเทียบชั้นพวกซีดานเดอะบงเดอะบรอยไม่ได้อีก มันเป็นตัวกลางๆที่คุณอยากเล่นเกมรับคุณก็วิ่งใส่ได้สุด เพราะมันวิ่งได้ทั้งเกม คุณอยากเล่นเกมรุก คุณสามารถครองบอลขึ้นไปเองได้ ด้วยการวิ่งขึ้นไปธรรมดาธรรมดากระชากหายกระชากหายอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จ่ายบอลจังหวะเดียว ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในระดับมาตรฐาน ซึ่งถ้าเป็นผม ผมจะไม่แลกตัวเขามาเล่นในhead to head นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าแต้มตรงนี้เนี่ย เอาไปแลกตัวอื่นดีกว่า สะสมกันอีกนิดนึงเอาไปแลกตัวอื่นดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าคุณเปิดได้แล้วคุณอยากเล่นจริงๆ เป็นแฟนอินเตอร์มิลานก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้แล้วมันไม่เคอะเขิน มันไม่แย่นะครับ มาเล่นได้เลย เล่นใน rank ได้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่า เอายกตัวอย่างนะครับ ของผมเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนบาเรล่าเนี่ย ผมเป็นปาร์คจีซอง ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ แล้วปาร์คจีซองอาจจะดูเล่นง่ายกว่า แล้วก็ระบบการวิ่งอาจจะดูดีกว่านิดๆหน่อยๆด้วยซ้ำไป เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างจะเป็น AI ในระบบช่วย support ทีมเยอะ แต่ว่าบาเรล่าเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเส้นตรงเลยท่านผู้ชม คือวิ่งขึ้นวิ่งลงแค่นั้นนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมให้คะแนนอยู่ใน head to head อยู่ที่ประมาณ 7 เนื่องจากเล่นยากพอสมควรนะครับ skill เล่นยากตัวเล็กไปหน่อย แต่นอกนั้นเนี่ยมีความครบเครื่องในการเป็นมิดฟิลด์เป็นกองกลางค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นในจังหวะที่ตัวเขาเล่นครองบอลเยอะๆบ้างนะครับ เพราะผมอยากให้เห็นเนี่ยการสอดเข้ากรอบเขตโทษมันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่ามีเป็น box to box เล่นหน้ากรอบยิงหน้ากรอบก็ดีนะครับ ยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษก็ทำได้ยอดเยี่ยมโอ้โหโดยเฉพาะ manager นะ manager เนี่ยหาพื้นที่ยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษดีมากเนี่ยครับผมครองบอลให้ดูแต่ดูครับ คือพอเจอตัวใหญ่ๆอ่ะอย่างไรกาดบอลมันกระเด็นออกมาเลยนะ มันไม่ได้แบบเหนียวไม่ได้แบบดื้อนะครับเนี่ยผมพยายามจะครองบอลให้ดู แล้วก็ปรับให้ตัวเขาวิ่งขึ้นหน้า อันนี้ผม 1-2 ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมแล้วก็จะลองเปิดให้ดูครับ เปิดซ้ายเปิดขวานะ เปิดก็มุมการระเบียบร่างกายลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เปิดมาอยู่ในลักษณะได้ลุ้นพอสมควร อันนี้ก็ลงมาแล้วเห็นไหมขึ้นปุ๊บลงปั๊บ ความขยันของเขาเนี่ยมันถือว่าตอบโจทย์พอสมควร นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลา นี่อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ว่าจะชื่นชอบขนาดไหน แต่ว่าหลายๆคนเนี่ย CM ต้องการ skill 4 ดาว เพราะว่าเวลาเล่นหน้ากรอบเขตโทษ พอบอลมันกระฉอกมาอาจจะต้อง lane change บ้าง หรืออะไรบ้างเพื่อที่จะหลบฝั่งตรงข้ามก่อนที่จะแบบซัดไกลๆใช่ไหมครับ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ meta ที่คุณชื่นชอบนัก ข้อเสียของเขาก็คือเรื่องของการ skill move น้อยเล่นยากไปหน่อย แล้วก็ตัวสรีระร่างกายมันเล็กนะครับ นี่คือข้อเสียของบาเรล่าใน Head to Head ผมให้อยู่มาตรฐานกลางๆครับ 7 ครับ ดูต่อกันที่ Manager นะครับ Manager เนี่ยผมว่าเล่นได้ แล้วก็อาจจะเล่นได้ดีเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลา เล่น support เพื่อนได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็หลักการวิ่งค่อนข้างโอเคครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบในตัวของบาเรล่าก็คือ การหาพื้นที่ยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยิงได้ดีและไม่มั่ว นะครับ การเล่นเกมรับก็จะประมาณนี้ครับ ประคองแล้ววิ่งใส่ ประคองแล้ววิ่งใส่ แต่ตอนนี้ผมชอบเบคเคนบาวเออร์ในการเล่นแบบ manager มากนะ เล่นดีมาก CDM ที่ ตัดบอลฉลาดมากนะครับ ผมว่าดีกว่าช่วงแรก ๆ ที่มาอีกนะครับ ในตำแหน่งของบาเรล่านะครับ CM ประเภทแบบ box to box เนี่ย ในส่วนของ Manager ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะสอดเข้ากรอบเขตโทษเยอะถ้าเป็น Manager ใช่ไหม แต่ว่าตัวของบาเรล่าเองไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะในโหมดนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะยืนหน้ากรอบเขตโทษส่วนใหญ่ในการรอลูกแถว 2 รอรับบอล 2 อะไรแบบนี้นะครับ เป็นตัวที่ support เพื่อนไปอีกหนึ่งตำแหน่ง เราอย่าลืมว่าการที่ตัว CM 2 ฝั่งนะครับ จะขยับเขยื้อนหรือว่ายืนตำแหน่งแบบไหน มันขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมที่ยืนคู่กับเขาด้วยนะท่านผู้ชม ณ ตอนนี้ผมยืนคู่กับเบคเคนบาวเออร์แล้วก็ซีนาดินซีดานเนี่ยซีดานเขาจะเติมสูงอยู่แล้ว นะครับ เป็นตัวรุก นะครับ ส่วนตัวเบคเคนบาวเออร์เป็น high high ก็จริงกับ work rate แต่ว่าส่วนใหญ่จะเล่นรอการ support อยู่ด้านหลังมากกว่าบาเรล่ามันก็เลยจะมีโอกาสในการยืนหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงแถว 2 ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โดนก่อนนะครับเกมนี้ แกเรตเบลก็ยังเล่นได้อยู่นะ พวกตัวที่ผมเล่นนะครับ OVR 113 เข้าไปแล้ว เนี่ยเบคเคนบาวเออร์จะเติมมาบ้างครับ ในบางจังหวะนี่ว้าวครับ ตีลังกาว่าวเฉยครับ เนี่ยบาเรล่าก็จะลงมาเก็บบอลแล้ววิ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนนะครับใน Manager ก็คือเขาจะเป็นตัวที่ครองบอลอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะสัก 60% ได้เนี่ยแล้วเกมรับก็จะวิ่งลงมาเล่นแบบค่อนข้างขยันนะครับไม่ขี้เกียจ AI ไม่ขี้เกียจ เนี่ย จังหวะพาบอลขึ้นหน้าก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะไม่ว่าจะพาขึ้นไปเองหรือว่าจังหวะที่มันจวนเจียนแล้วหรือว่าไปไม่ได้แล้วเขาก็จะส่งนะครับ จะเป็นประมาณนี้ เกมรับผมถือว่าอยู่ในระดับ ตอบโจทย์ใน Manager เลย นะครับผมชอบตัวเขาเข้าบอล วิ่ง tackle แล้วก็มีความขยันในการเล่นค่อนข้างสูงมาก stamina ครับเล่นได้ทั้งเกมทั้ง2โหมดนะครับลืมบอกในโหมด Head to Head ไป เล่นได้ทั้งคู่เลย นี่ผมรอเชียร์อินเตอร์ใน แชมเปี้ยนลีกรอบชิงอยู่นะครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง รออยู่นี่ครับบาเรล่า เนี่ยครับจังหวะมีโอกาสได้ยิงไกลก็สามารถทำได้นะครับแล้วยิงคมซะด้วยนะฮะ ยิงแรงมากครับ ดูครับจังหวะยิงใส่สายปุ้ม เสาแรกครับ อย่างที่ทราบกันลูก meta ของ โหมด Manager เนี่ยก็คือการยิงไกลนะครับถ้าตัวไหนยิงไกลได้ดี ไม่ยิงทิ้งยิงขว้างไม่ยิงมั่วก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้ดี ในโหมด Manager นะครับ เดี๋ยวดูในช่วงท้ายๆก็จะเป็นรูปแบบของเกมรับด้วย เราเห็นหมดแล้วนะครับเกมรับเล่นยังไงวิ่งขึ้นวิ่งลงมากน้อยขนาดไหนเรารวดเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกกลางอากาศก็จะเป็นข้อเสียของเขาอีกนะเพราะว่าเรื่องสรีระนะครับสรีระร่างกายเนี่ยจังหวะวิ่งสวนกลับถ้าท่านสังเกตดูเขาจะวิ่งขึ้นมาโอ้โหวิ่งควบมาเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยควบขึ้นมาเลยครับ ควบมาเลยครับ ต้องมายิงเองด้วย ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบตัว CM ครองบอลเยอะๆในโหมด Manager ผมว่าตัวนี้ต้องหนีไปนะต้องหนีไปนะต้องถอยหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้จะครองบอลกับตัวไว้เยอะมากเหมือนตัวจริงเลยครับเขาจะพยายามเก็บบอลไว้กับตัวเยอะแล้วก็หามุมดีๆถึงจะจ่าย นะครับไม่งั้นเขาก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ เนี่ยถ้ามีมุมเขาก็จะจ่ายครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะเนี่ยจ่ายแล้วก็วิ่งขึ้นมา จะเป็นตัวที่แบบอยากจะทำประตูอ่ะ เป็น CM ที่อยากจะทำประตูนะครับ ผมให้อยู่ 7.5 สำหรับทางด้านของบาเลล่านะครับ Manager ถือว่าอยู่ในระดับกลางเกือบจะดี ผมติดเรื่องสรีระอย่างเดียวนั่นแหละ ผมว่าบาเลล่าเล่นได้ใครรักใครหลงเขาเล่นได้เลยเห็นไหมบอลไปอยู่ที่เขาเยอะนะ การเชื่อมเกมจากด้านหลังมาถึงบาเรล่าเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนท้ายเกมสักนิดหนึ่งครับ ว่าเท่าไหร่ นี่ครับ 8.1 มีโอกาสยิง 2 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้งนะครับ ส่งบอล 6 สำเร็จ 5 ก็อยู่ในระดับกลางๆ ไม่เสียเยอะขนาดนั้น ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวรอรับชมกัน อย่าลืมใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง กดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ สวัสดีครับ